กระบือควาย ซึ่งคนไทยเนี่ยมักจะไม่ค่อยสนใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ
เลี้ยงไล่มาตั้งแต่
วันนี้ดิฉันหงฟ้าคำยศค่ะนำทุกท่านมาพบกับกิจกรรมดีๆนะคะของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเรา
เขมรมาจากบังคลาเทศไล่มาโตขึ้นกินข้าวบ้านเรากินหญ้าบ้านเราเสร็จแล้วก็จับเข้าโรงฆ่านะ
นั่นก็คือพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
คุณภาพเหล่านั้นใช้ไม่ได้เลย
ระหว่างมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และบริษัท CPALL จำกัดมหาชนค่ะ
ควายของเราต้องเป็นควายแบบ บางระจันนะ
เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ต้องตัวใหญ่ๆเขาใหญ่ๆนะเป็น
บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ซึ่งนำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุขชัย เจริญไวยเจตรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยประกันคุณภาพ กับบริษัท CPALL จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่ม ซึ่งนำโดยท่านณรงค์ศักดิ์ภูมิศรีสะอาด รองกรรมการผู้จัดการบริษัท CPALL จำกัดมหาชน ซึ่งวัตถุประสงค์หลักในการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้เพื่อสนับสนุนการพัฒนาการผลิตบัณฑิตในระดับปริญญาตรีตามเกณฑ์การศึกษาที่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากำหนดอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ซึ่งบริษัทจะบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนการศึกษาให้นักศึกษาในหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก คณะเทคโนโลยีสังคม มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เป็นโครงการทางการศึกษาที่มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการผลิตกำลังคนให้มีประสิทธิภาพมีความสามารถด้านการจัดการธุรกิจค้าปลีกให้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการอีกด้วย ค่ะท่านผู้ชมคะและนั่นก็คือข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเราค่ะที่ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ที่เกิดขึ้นในรอบรั้วมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะโอกาสหน้าค่ะถ้าหากว่ามีข่าวสารดีๆจะนำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ